สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงตลิ่งชันนะฮะ ก็วันนี้นะครับก็ได้ยินข่าวว่าขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณที่ 38 46 นะฮะ จากสุไหงโกลกประดังเบซากรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะ ก็พ่วงตู้แอร์มาหลายตู้เลยนะฮะ ก็เป็นควันหลงของเทศกาลสงกรานต์นะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะสวยงามอลังการขนาดไหนนะฮะ จริงๆวันนี้ก็จะไปดัก
ผู้โดยสารโปรดทราบเพื่อความปลอดภัย
ถ่าย กับพี่นัทแล้วก็พี่เม่นที่ศาลายานะฮะแต่ว่า
กรุณาหลบทางด้วยไฟหลายเส้นสีขาว
รถ
ขอบคุณค่ะ
ที่ออกจากสถานีธนบุรีไม่ว่าจะเป็น
Attention please, for your safety,
รถฟีดเดอร์หรือไม่ ก็รถธรรมดา
please stand behind the white line.
ขบวนอื่นๆนะฮะ
Thank you.
ก็มีแต่รอบเช้าเท่านั้นนะฮะประมาณ6 โมง7 โมงนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบเพื่อความปลอดภัย กรุณาหลบทางด้วยไฟหลายเส้นสีขาว
ถ้ามาสายๆเนี่ยก็ต้องรอนู่นเลยนะฮะประมาณ 9โมง10โมงนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
ซึ่งมันไม่ทันเลยนะ
Attention please, for your safety,
ครับ เดี๋ยววัน นี้ก็จะ
please stand behind the white line.
ถ่ายคลิปขบวน
Thank you.
38 46 นะฮะด่วนพิเศษทักษิณจากสุไหงโกลกประดังเบซากรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะ วันนี้ขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณที่ 38 46 สุไหงโกลกประดังเบซากรุงเทพอภิวัฒน์ก็ล่าช้านะฮะ แต่ก็รู้สึกว่าน่าจะมาแล้วนะฮะ เราเห็นแสงไฟสีขาวๆมานะครับ ก็จะต้องมาชะลอที่นี่นะฮะเพื่อรับคอร์ฟอนะครับ ก็เป็นแสงไฟสีขาวๆจากรถจาก QSY นะฮะทุกคน วันนี้ก็ได้ยินข่าวว่าขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณที่ 38 และ 46 นะฮะ จากสุไหงโกลกประดังเบซาล่าช้านะฮะ แต่ว่าตอนนี้ก็รู้สึกว่าก็ใกล้จะถึงตลิ่งชันแล้วนะฮะทุกคน เราเห็นแสงไฟขาวๆแล้วนะฮะทุกคนเป็นรถจาก QSY นะครับ รู้สึกว่าน่าจะต้องรอสัญญาณอะไรบางอย่างณจุดนั้นนะครับ เพราะว่าเป็นเขตของสายสีแดงนะฮะ เดี๋ยวรถก็จะเข้าที่ชานชาลานี้นะฮะกำลังวิ่งเข้ามาแล้วนะครับ ขบวน 38 46 นะฮะกำลังวิ่งผ่านตลิ่งชันนะฮะ แต่สถานีนี้จะไม่มีการจอดรับส่งผู้โดยสารนะครับ แต่ว่าจะมีการรับคอร์ฟอนะฮะก็จะไปจอดอีกทีก็บางบำรุนะฮะ จากบางบำรุแล้วก็จะจอดที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้ได้ QSY หมายเลขอะไรทำขบวน 38 46 นะฮะทุกคน 5227 ครับทำขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณที่ 38 และ 46 นะฮะจากสุไหงโกลกประดังเบซากรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะอันนี้เป็นตู้นอนชั้น1นะครับ แล้วก็มีตู้นอนชั้น2นะฮะมีรถเสบียงนะครับ ผู้โดยสารเยอะนะฮะบางคนก็ลาหยุดเสาร์อาทิตย์เลยนะครับแล้วก็เดินทางกลับมากรุงเทพในวันนี้นะฮะฉลองเทศกาลสงกรานต์ให้เต็มที่นะฮะก็เป็นควันหลงหลังสงกรานต์นะครับโอ้โหรถแอร์ยาวถึงนู่นเลยนะฮะทุกคน จอดตรงนี้สักครู่นะฮะแต่ว่าไม่มีการรับส่งผู้โดยสารนะครับแต่ว่าจะมีการรับคอรฟอนะฮะทุกคน ออกแล้วครับทุกคนด้านหลังนี่มีตู้นอนเป็น10ตู้นะฮะตู้แอร์นะฮะทุกคน เอาจริงๆผมว่าพ่วงยาวกว่าขบวนรถด่วนพิเศษที่ 13 14 กรุงเทพอภิวัฒน์เชียงใหม่ช่วงสิ้นปีอีกนะฮะเพราะว่าช่วงนั้นนี่เอาจริงๆก็เป็นช่วง high season ฤดูท่องเที่ยวนะฮะขบวนรถด่วนพิเศษที่ 13 14 ก็มีการพ่วงตู้ยาวนะฮะสำหรับขบวน 13 14 แต่ว่าไม่ได้พ่วงยาวเท่านี้นะครับก็อาจจะมีการเสริมประมาณตู้2ตู้นะฮะโอ้โหยาวมากเลยนะฮะทุกคน ก็ไม่รู้นะครับว่ามีตัดที่หาดใหญ่หรือเปล่านะฮะบางส่วนอาจจะมีไปตัดที่หาดใหญ่นะฮะ เพราะว่าส่วนใหญ่ที่พวกมา10ตู้นะฮะ บางครั้งนี่ก็อาจจะมีไปตัดที่หาดใหญ่นะครับช่วงเทศกาลแบบนี้นะฮะทุกคน รถก็ค่อยๆเคลื่อนตัวออกนะครับ นี่นะครับมีรถเสริมจากหาดใหญ่ด้วยนะฮะทุกคนหาดใหญ่กรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะ ก็หาดใหญ่ยาวๆเลยนะครับ ก็คาดการไว้ถูกแล้วนะฮะว่าต้องมีเสริมจากหาดใหญ่นะทุกคน แล้วก็ตู้สุดท้ายเป็นตู้ที่มาจากบันดังเบซานะฮะก็วิ่งเข้าสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ไปแล้วนะฮะสำหรับขบวน 38 แล้วก็ 46 นะฮะสถานีต่อไปที่จะหยุดรับส่งผู้โดยสารก็คือสถานีบางบำรุ แล้วก็หยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ วันนี้พ่วงยาวมากนะฮะก็เป็นโอกาสยากนะฮะที่จะได้เห็น อะไรที่แปลกๆแบบนี้นะครับ